คุณผู้ชมคะในช่วงเวลา1เดือนที่ผ่านมาข่าวคราวเกี่ยวกับสงครามยูเครนก็อาจจะแผ่วลงไปนะคะแต่ที่จริง การสู้รบยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเข้าสู่เดือนที่ 21 แล้วค่ะสำหรับสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนความคืบหน้าที่ออกมาก็คือท่าทีของคณะกรรมาธิการยุโรปที่ระบุว่าการที่จะให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของ EU มีความคืบหน้าขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุว่าสงครามยังไม่ถึงทางตันติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ค่ะ
การพบกันของผู้นำยูเครนและเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปที่กรุงเคียฟเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนย้ำถึงความคืบหน้าในกระบวนการพิจารณาให้ยูเครนเป็นสมาชิก EU ซึ่งระบุว่ามีความก้าวหน้าเป็นอย่างดี วันนี้มีการประชุมของสหภาพยุโรปเพื่อตรวจสอบเงื่อนไขด้านเศรษฐกิจกฎหมายและด้านอื่นๆตามระเบียบก่อนการเจรจาเพื่อรับเข้าเป็นสมาชิกในเดือนธันวาคม
Дуже важливий момент,
ท่ามกลางกระแสว่าสถานการณ์กำลังถึงทางตันวโลดิเมียร์
коли ми очікуємо на політичне
เซเลนสกี้ตอบโต้เรื่องดังกล่าว
України початок переговорів.
หลังผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนให้สัมภาษณ์ว่าเป็นโอกาสให้รัสเซียเสริมอำนาจทางการทหาร แต่เซเลนสกี้มองว่าเป็นการเรียนรู้เพื่อรับมือ
Це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили. Це не якась там новина. Росія контролює небо. В наступальних місіях все зрозуміло, якщо ми бережемо наших військових, ми бережемо хлопців, дівчат. Коли вони контролюють небо, просто кидати, як Росія кидає, немов м'ясо своїх людей, ніхто не хоче. Як побороти це? F-16 рішення є, треба чекати, коли хлопці навчаться, коли вони повернуться, тощо. Довгий процес.
เซเลนสกี้ยอมรับว่าเกิดปัญหาในสงครามที่ยาวนานมาถึงเดือนที่ 21 แต่ยังไม่บรรลุความสำเร็จในการรุกโต้ตอบ เขากล่าวว่ากองทัพยูเครนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสู้ต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันทางอากาศ ท่าทีของประธานาธิบดียูเครนเกิดขึ้นขณะที่กองกำลังยูเครนต่อสู้มาอย่างต่อเนื่อง และความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนเรื่องการช่วยเหลือของสหรัฐซึ่งยังคงต้องการแรงสนับสนุนจากชาติตะวันตก การโจมตียังคงเกิดขึ้นและสร้างความเสียหายในหลายจุด เช่นเมืองโอเดสซา อาฟริกา โดเนส และไครเมีย ด้านกองทัพสหรัฐเรียกร้องให้สภาคองเกรสอนุมัติงบประมาณกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์เพื่อจัดซื้อกระสุนปืนใหญ่ส่งไปให้กับยูเครนรวมถึงอิสราเอล สะท้อนถึงบทบาทของสหรัฐที่ยังคงสนับสนุนอาวุธให้กับกองกำลังยูเครน
It will send a clear message to the international community that we as the G7 stand with Ukraine, even while the international attention tends to be on the Middle East.
คำกล่าวของรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นในที่ประชุม G7 ที่กรุงโตเกียว กล่าวกับรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนที่ร่วมประชุมทางไกล ย้ำถึงการอยู่เคียงข้างยูเครน แม้ความสนใจในเวลานี้จะมุ่งไปที่ภูมิภาคตะวันออกกลาง ขณะที่รัสเซียประกาศถอนตัวจากสนธิสัญญาว่าด้วยกองทัพตามแบบแผนในยุโรปหรือ CFE ซึ่งเป็นข้อตกลงร่วมกับพันธมิตรนาโตที่กองทัพของทั้งสองฝ่ายกำหนดปริมาณอาวุธยุทโธปกรณ์ที่อนุญาตให้สะสมได้ ด้านนาโต้แถลงว่าเป็นความตั้งใจของประเทศสมาชิกเพื่อตอบโต้รัสเซีย กองทัพรัสเซียเปิดเผยการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีป เพื่อบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์จากเรือดำน้ำลำใหม่ ประกอบกับการถอนตัวจากร่างสัตยาบันเกี่ยวกับการห้ามทดสอบนิวเคลียร์ทั่วโลกของประธานาธิบดีรัสเซีย เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ยืนยันว่าความตึงเครียดยังคงอยู่ สหรัฐกล่าวหารัสเซียโดยอ้างถึงรายงานข่าวกรองว่ารัสเซียให้ทุนสนับสนุนกับประเทศในลาตินอเมริกา ในการทำโครงการสร้างข่าวปลอมเพื่อโจมตียูเครนรวมถึงต่อต้านสหรัฐและนาโต โดยอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่ส่งเนื้อหาให้เผยแพร่ ด้านรัสเซียยังไม่มีท่าทีต่อเรื่องนี้
Коважно та граючись
วาระของประธานาธิบดียูเครนใกล้จะสิ้นสุด
вкидати в суспільство тематику виборів.
ท่ามกลางเสียงเรียกร้องว่าให้
Я очікую від усіх
มีการจัดเลือกตั้ง
відповідних структур.
ซึ่งเซเลนสกี้ระบุว่าภายใต้กฎอัยการศึกการเลือกตั้งในช่วงสงครามไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสม ช่วงเวลาของการรบที่มีความสำคัญต่อชะตาชีวิตของประเทศ เป็นการยืนยันของสงครามที่ยังคงยืดเยื้อและมีโอกาสปะทุรุนแรงได้ทุกเวลา ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน